โอ้ George Sarah is cold.
เฮ้อไออย่างจะได้เนี่ยจิ้นส้มพอละพอแต่งหน้าแต่งตัวละ
พ่อแม่ แม่มาเข้าใจวัยรุ่นเมกาเลย
ขะเปง ขะเปง จีส้มอยู่ก่อ
เจ้าอยู่กับเจ้า
พอดีมีชาวต่างชาติเปิ้นเป็นแมวมอง ขอหวานอีน้องจิ้นส้มน่ะไปอู้กับเปิ้นกำได้ก่อ
มาหู้นะเจ้าถามพอคนเดียวนะเจ้า
ได้เจ้า พร้อมแล้วเจ้า
あそこはどう？綺麗だよな。写真を撮ってくださいね。
สิงฟ้าสิงกาเจ้า สิงเจ้าสิงเจ้าปะหลวง ฮะ ปะหลวงปะหลวงปะหลวงอยู่ไหนเจ้าปะหลวง
โอ้
โอ้ยปะหลวงสุมา
จิ้นส้มก่อยๆในกาฟังไปที่ไหน
เจ้าเจ้าสุมาเจ้าโอ้น้องก็บอกได้ฟังน้องอะค่ะมาพอกะสองคนท่านเกิงน้องอะแต่งตัวยังก็บอกโอ้ปะหลวงพ่อล่อพ่อล่อเจ้า
ก่อยหน่อย จิ้นส้ม จิ้นส้มจิ้นส้ม จิ้นส้ม จิ้นส้ม อันนั้นเป็นชาวต่างชาติที่เพิ่นมาซ้อหานักแสดงเอาไปถ่ายหนังนะโอ้ก็ไปดีๆหน่อย
ตายละ อ่า สวัสดีเจ้า จะไปตังใดเจ้า โอ้บัดใจเนาะ Where do you go เจ้า
พะเยาแต่ここの生活について示すは文明や文化などこれかあるかい？
โอ้ญี่ปุ่นก็มา เจ้า ภาษาไทยได้ก็เจ้า Thai language เจ้า Thai language
ภาษาไทยใช่ไหมคะพูดได้นิดหน่อยค่ะ
งั้น let's go เลยเจ้า
ของดีหลายกว้านบ้านเนาก้อยฟังเตอเจ้าจะไปฟังกาย ผู้คนตึงหญิงตึงใจตา
พร้อมหรือยังเจ้า เอาชุดไปเปลี่ยนเลยเจ้า Let's ลองตั้งเลยเจ้า สู้ๆเจ้า ม่วนก็เจ้า ให้ให้เอ๊ะ
จินซอนさんได้เลยค่ะ
ですよね。これは何ですか？
พุทธคยาเจ้า จะไหว้งามงามไหว้พระโอเคก็เจ้า โอ้โบดใจโบดใจเจ้าไหว้พระตังปุ้นเจ้า ไหว้พระตังปุ้นเนาะ อูงามขนาดสาธุ แอลของเฮานี่มีแมงให้เล่นวิ่งเล่นต่อยได้เจ้า บรรยากาศหิมกว้านเจ้า มีดอกบัว แล้วก็มีคุณลุงตอดแห่เจ้าฮะ จะตอดแห่ บอกเอาว่าเจ้าเปียะ เปียะน่ะเจ้า เอาแต่ เอาแต่กะเจ้า อ่ะเดี๋ยวรอกันเนาะ ลุงเจ้าลุง ลุงเจ้า เข้าไปต่อยคนเจ้า เอาเลยเจ้าต่อเลยเจ้าต่อเลยเจ้า เอาเลย เอาเลย Oh my god. เป็นวัดกลางน้ำ เดี๋ยวเราจะไปเวียนเทียนกลางน้ำกันนะเจ้า มีตีเดียวในโลกเลยนะเจ้า
ยูกิตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะให้จินส้มสั่งไปเป็นนักแสดง
ตายกับเจ้า
แต่ว่าต้องไปอยู่ญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ
出発しよう。
ไว้ปะกันใหม่นะเจ้า
ฉันมักจะได้ยินคำนี้เสมอว่า พะเยาก็แค่ทางผ่าน จนทำให้รู้สึกว่าอยากจะไปจากที่นี่ แต่แล้ววันนี้สิ่งที่ฉันได้พบเจอ คำพูดเหล่านั้นคงใช้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะพะเยาคือแหล่งรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม วิถีชีวิต รอยยิ้ม พะเยาคือบ้านของฉัน
ดินแดนแห่งชีวิต